Reproductive System นะครับ สำหรับโครงสร้างและหน้าที่ของระบบสืบพันธุ์นะครับ ระบบสืบพันธุ์เป็นระบบที่เกี่ยวกับการเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิต ให้มากขึ้นตามธรรมชาตินะครับ และเป็นการทดแทนสิ่งมีชีวิตรุ่นเก่าที่ตายไป เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ไว้ได้ ซึ่งการสืบพันธุ์ของมนุษย์เป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ต้องอาศัยอวัยวะเพศสืบพันธุ์ของเพศชายและเพศหญิงครับ สำหรับโรคที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะครับ สาเหตุของโรคในระบบสืบพันธุ์มักเกิดจากการติดเชื้อเป็นส่วนใหญ่ เช่น โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โรคมะเร็งปากมดลูก โรคมะเร็งช่องคลอด เป็นต้นครับ การป้องกันโรคระบบสืบพันธุ์ คือ หนึ่ง สวมถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อมีเพศสัมพันธ์ สอง รักษาความสะอาดของอวัยวะสืบพันธุ์ให้สะอาดเป็นประจำ สาม หมั่นทำความสะอาดเสื้อผ้า โดยเฉพาะเสื้อผ้าที่สวมใส่บริเวณอวัยวะเพศ สี่ หลีกเลี่ยงการรับประทานยา หรือการใช้ยาบางชนิดที่อาจเสี่ยงต่อมะเร็งในระบบสืบพันธุ์ เช่น ยาคุมกำเนิด เป็นต้น ห้า หมั่นรักษาสุขภาพให้แข็งแรง และรับประทานอาหารจำพวกผัก ผลไม้ เป็นประจำ เพื่อสร้าง ภูมิต้านทานโรค ครับสำหรับโรคมะเร็งปากมดลูกนะครับ เกิดจากเชื้อไวรัสตัวหนึ่งชื่อว่า เอช พี วี Human Papilloma Virus นะครับ เป็นไวรัสหูด ชนิดที่ติดต่อจากการสัมผัสนะครับ ส่วนใหญ่เป็นการสัมผัสทางเพศสัมพันธ์ ที่ทำให้มีร่อง รอยถลอกของผิวหรือเยื่อบุ และเชื้อไวรัสจะเข้าไปที่ปากมดลูก ทำให้ปากมดลูกมีการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเยื่อหรือเซลล์ จากปากมดลูกปกติกลายเป็นระยะก่อนเป็นมะเร็งปากมดลูก วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดคือการตรวจและคัดกรอง และรับวัคซีนป้องกันเชื้อ เอช พี วี โดย สาม กลุ่มเสี่ยงหลักที่ต้องดำเนินการคัดกรองคือ หนึ่ง กลุ่มหญิงที่แต่งงานแล้ว สอง กลุ่มหญิงที่อยู่ในช่วงวัยรุ่น สาม กลุ่มหญิงที่ทำงานที่ยังไม่ได้แต่งงาน สภาพแวดล้อมเอื้อต่อการติดเชื้อได้ เช่น การได้รับเชื้อจากห้องน้ำสาธารณะ รถประจำทาง สิ่งปกติที่ ตามซอกเล็บ